ทำให้รู้ว่ารักเป็นเช่นไร ไม่รู้อะไรที่ทำให้พบกัน
ผมไม่รู้ตรงไหนอ่ะ
ใช่ไหมแต่ได้แล้วใช่ไหม
ผมว่าได้ผมว่าได้ เอานะเอาไหม
โอเคเอาครับ
เอาไหม
ผมมาฟังโดยรวมอีกทีหนึ่งก่อน ผ่านไปนานสักแค่ไหน สัญญาจะไม่ไปไหน
ผมพี่ใช่ไหม
ตราบใดที่ยังหายใจ
ลองท้องลองท้อง
สัญญาจะไม่ไปไหน จากนี้ขอสัญญา
ไอ้ฟุก
อะไรวะ
ฮะ
ไม่มาทำอะไร
วันนี้นะครับเราก็ มีปัญหาอยู่ตอนนี้คือนักแสดงหลักยังไม่มาก็ทำให้เรามาดูกันว่าวันนี้จะเลทกันหรือเปล่า
มึงอย่ามาขำพี่กูขำหัวใจแล้วเนี่ย
คอยดูครับตามมา งั้นก็ขอกลับก่อนนะว่าไปออกกำลังกายสักหน่อยพอดีว่ากำลังกินอะไรมา
ตลอดเลย อะไรของงูเนี่ย
อะไรวะ อ้าวอะไรวะ อ้าวอะไรวะ แล้วเสียงโทนไหนอ่ะ มันต้องเป็น feel อะไรวะแบบเป็นตี เอาแน่
อร่อยไหมโอม ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
เอาเลยครับ
มา วันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ดีครับ
นี่
ง่วงง่วง
ง่วง
รู้สึกหน้าขาว
ทีมงานนัดกี่โมงนะ
นัด9 โมงครับแต่ตอนนี้
อ๋อ
จะ10 โมงแล้วครับยังไม่ได้ถ่ายเลย
ขอบคุณครับ
จำบทได้ยังแม็ก
โอ้ใช่ลงมา
รอนานไหม รอนานไหม วันเนี้ยพี่อยากให้เข้าใจ แม็กอะต้องแสดงเป็นน้องจริงๆนะแบบรู้สึกเป็นน้องที่เราต้องเป็นพี่ที่รัก ตอนเนี้ยตัดบทแบบว่า เป็นเพื่อนกันออกไปก่อน แล้วถ้าถึงฉากที่มันแบบว่า อารมณ์แบบเห็น จริงแบบให้เข้าใจบทจริงๆมันจะได้ รับลื่นเราจะได้ไม่ต้องถ่ายหลายรอบให้กินกับมันไม่มีใครขำเพราะว่ามันเป็นการแสดงแสดงครั้งเดียวจบฉะนั้นแบบว่าอยากให้เข้าใจเพราะว่าพี่ว่ามันก็ไม่ได้ยากสำหรับแม็กก็ไม่ได้ยากสำหรับยูโร แสดงแบบเป็นเข้าใจบทเท่านั้นแหละแล้วก็แบบว่า
เข้าใจบทพูดบทตามความเข้าใจไม่ใช่พูดบทแบบท่อง
เพราะ เป็นในกองคือแสดงไปเลิกกอง พักกองอยากกินข้าวกันเป็นเพื่อนเหมือนเดิมแต่พอเข้ากองก็อะไรแบบไม่ต้องเขินใครไม่ต้องเขินอะไร
คือถ้าพูดคัดปุ๊บก็คืออันนี้เป็น
ตีจับมือกับแม็กอะ
จับมือกันเราต้องเป็นเพื่อนกัน เพื่อนสนิทเพื่อนสี
เพื่อนสนิท
เพื่อนคนแรกที่รู้จักในมหา
ฉากแรกอะฉากแรกสียังแบบไม่คิดอะไรเป็นแบบเพื่อนที่รักสนิทกันแม็กในบทอะคือมันเป็นการแสดงที่พูดไปแล้วเข้าใจไหม ที่อยู่เป็นเพื่อนหรือว่าอะไรเป็นพี่อะไรเงี้ยให้แสดงตามบทไปเลยแต่พอสั่งคัดอะก็ปกติไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราหรืออะไรใครแสดงเป็นพี่ก็แสดงเป็นนะแต่ตอนนี้เป็นเพื่อนกันให้แสดงแบบว่า
เพื่อนอะเพื่อนในแก๊งอะ
อยู่ก็ต้อง
เราอยู่ด้วยกันคุยกัน
มึงกูไม่เป็นไรแบบมันไม่มีการโกรธอะไร
แล้วบทก็ไม่ต้องไปแบบว่าซีเรียสขนาดนั้นว่าต้องพูดคำว่าอ้าวอะไรวะหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ให้พูดตามความเข้าใจของเราไม่ต้องท่องบทออกมาแค่แบบเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะแนวนี้นะก็พูดออกมาเลย
เพราะว่าพี่คิดว่ามันน่าจะไม่มีปัญหาสุดเพราะอันเนี้ยแหละเพราะว่าถ้าสมมติตั้งใจแล้วให้มันถ้าคิดว่ามันได้จริงอะมันจะได้
เดียวค่ะ
จะได้จบ แค่นั้นแหละสู้ๆทุกคน
อยู่ที่เรา
น่ารักเลย
แต่หน้าไม่ลงนะ
แล้วมันมีดี
ค่าแสงตรงนั้นเป็นไง
ด้วง
จ้าจ้า
ไอ้ด้วงอะไรวะ
มันน่าจะมีมากเนาะ
อะไรวะ
นั่นแหละ
น่ารัก
งงหมดไงก็เลย
อะไรวะ
มีผ้าห่มถ้ามีเอ็กซ์มาแต่เนี้ยคือ
เล่นเกมอะไรครับผม
ให้เห็นก็พอ
เล่นเกมอะไรครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
จริงจังเกมมิ่งไม่ไหว
เมื่อกี้ล็อกกุ้งหลังเฮียไม่เยอะแยะ
ฮาร์ดโตน
มันก็
ครับผม
ลงแรงเหรอ
เล่นไปท้าประลอง
อ๋อโอเค
เข้าชมรมแล้วอ่ะเหินฟ้า มึงอ่ะประธานชมรมต้องเรียกคนเข้ามาให้ได้เยอะนะเว้ยอย่างที่มึงตั้งใจไว้อ่ะ
แม่งก็ไม่รู้ว่ากูจะทำได้หรือเปล่า
โอ้เหินถ้ามึงตั้งใจทำอะไร คนอย่างมึงทำได้แล้วปะวะมั่นใจหน่อยเดี๋ยววะ
เอาหน้ามีพวกกูอยู่ด้วยสักอย่าง เจ้าอยู่คนมากมาย
เหลือได้ไง
Action
โอเคครับมีใครจะเสนออะไรอีกหรือเปล่าครับ
พี่ครับผมกับตีขอรณรงค์เรื่องสัญญาใจเดียวครับ
อ่ะได้โอเคงั้นพี่ให้เราสองคนทำคู่กันเลยนะครับโอเคครับ
โอเคครับมีใครจะเสนออะไรเพิ่มไหมครับ
อะไรวะก็ไม่ออกเหมือนกันมันมีสองเรื่องทำได้ที่บทมันใจความเหมือนเดิม
มีปัญหาอะไรครับตอนนี้
น้องเหินฟ้าค่ะ
อ๋อ
ลืมบท
เจ็บไหมแม็ก เจ็บไหม
เจ็บครับ
มันสว่าง
ไอ้เหินอ่ะมันไม่อยู่กับพวกเราแล้วนะเว้ย3 เดือนก่อนมันขับรถเร็วจนเกิดอุบัติเหตุ ตอนนั้นหมอบอกว่าสมองมันบวมมาก และมันอาจจะทนอยู่ได้ไม่เกิน2 เดือน และสิ่งที่มันทำ หรือเคยทำอะไรไว้กับ
แล้วแบบเราเพิ่งมารู้ความจริงอะ แบบว่า ถามว่าพ่อทำไมวันนี้แม่ไม่ทำกับข้าวให้กินอะแม็กตื่นมารอแต่เช้าเนี่ย
คัท เป็นไงวันนี้ร้องฉากร้องไห้
ก็
ทำไมถึงร้องได้
ลืมตากว้างๆครับลืมตานาน
อ๋อเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยเหรอร้อนพอร้อนใช่ไหม ยูโรเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยหรอก
นิดนึงพี่
โอเค
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
สู้
หมวกกันน็อกอะ ใส่ดีๆเพื่อความปลอดภัยเข้าใจไหมแล้วก็ใส่ตลอดแล้วก็ใส่ให้ถูกวิธีด้วยรู้เปล่า หน้าตาเราไม่คุ้นเลยนะ ปีหนึ่งหรือเปล่า แล้วว่าแต่จะไปไหน อ้าวพี่ก็จะไปออกเหมือนกัน ไปด้วยกันปะล่ะ
ครับ
รู้สึกไงครับรู้สึกไงครับขอสอบถามไหมครับ
รู้สึกสนุกมาก
นี่จริงเหรอ
ไม่ได้อะพี่ไม่ไหว
ทีเดินไปเลย
ทำดีอยู่นะเราอ่ะที่เห็นว่าเราอ่ะชอบชมรมนี้มากเลย ถ้าชอบแบบนี้ก็อยู่กันนานๆ สัญญาก่อนดิ ไปได้แล้ว เขารอแล้วนะ
เป็นไงเห็นพระอาทิตย์ไหมวันนี้
เห็นเมื่อกี้
เสียดายอ่ะ
มือเรา After Effect เป็นวงกลมสีแดง
ตอนนี้เรามาถ่ายฉากไหน
ฉากเมา
สนุกไหมฉากนี้ชอบไหม
ยังไม่ได้ถ่ายเนาะ
โอเค ไม่อบายมุกอบายมุก เห็นแก้วพอ นี่นะ
เห็นแก้วพอครับ
ซีนนี้ไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่เป็นคนกินแอลกอฮอล์ไม่ค่อยเป็น
ตีดูสิตีชอบซีนนี้ไหม
ชอบมากเลย
ชอบโอเค ทุกคน
แล้วเราสองคนนะ
อะไรอ่ะ
ปัดแก้มไง
ทำเพื่อ
ปัดแก้มไม่ใช่
ให้เมาเหรอ
คนเมา
ทำไมไม่เมาจริง
เมาจริงด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวความมันไม่เห็น
อ๋อ
ไม่แต่พี่เคยนะไม่กินข้าวเราไปกินเบียร์
อบายมุกนะฮะเราจะไม่ให้เห็น
ถ้ารู้ดิตื่นเช้ามาท้องเสีย
แม็ก ชอบฉากนี้ไหม
ชอบมากเลยครับ
เอาทำไมไม่กินแล้วแก้มแดงอ่ะ
ไม่รู้
เมาทิพย์ครับ
อ๋อเมาทิพย์เมา
น้องแพ้ไปหน่อย
หน้ามันเข้มไป ปัดอ่อนปัดอ่อน
ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
ไม่เห็นเลยอ่ะ
น้องไม่ต้องกลับรถแล้วไปโรงพยาบาล หน้าน้องแพ้กุ้งอ่ะ น่าจะแพ้ปะ น่าจะแพ้ข้าวผัดแหละทะเลาะกันเองเนี่ยมึงก็พูดดีแต่ว่า พี่ครับพี่ครับ ผมไม่เมาครับเชื่อผมครับถ้าผมเมาเดี๋ยวพี่เหิน เดี๋ยวพี่เหินโกรธผมครับ ครับ
หรือว่าอย่างนี้ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ dolly
dolly อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ย
เสียชีวิตหนึ่งราย
เริ่มกองวันแรกค่ะ
เอ๊เลิกกองวันแรก วันนี้ตื่นกี่โมง
ตื่น7 โมงจ้า
วันนี้เรามาถ่ายที่ไหน
มาถ่ายที่รวมหนึ่งที่ฉางนิดนึง
ทำไมก้มอย่างนั้นนะครับทำไมเดินก้มอย่างนั้น
แก่แล้ว
คุณเป็นโรคอะไรหรือเปล่าครับ
แก่แล้วต้องการไม้เท้า
โอ้โหเกิน
แล้วมันกดได้ป่ะ ไม่ คือเอาสเลด
แล้วถ่ายอยู่เหรอ
เน็บไหนคุณช่วยถ่าย
ฉากวุ่นวาย
มึงดูนั่นดิวะใครทำวะแม่งสุดยอดเลย กูว่านะ ประธานคนต่อไปชัวร์
ก็ไอ้นั่นไงไอ้
เสือ
นั่นแหละ
น้องแม่งตั้งใจจังวะ
เป็นไงร้อนไหมวันนี้
ร้อนมากครับผมรถดับอีกแล้ว
ขับยากเหรอ
มันดับเองอะ
5 4 3 2 action
จะไปแล้วนะมึงยกขึ้นสูงๆนะเว้ย
ซูมเข้าแบบ dynamic
ออกจากรถนะครับ แค่ออกจากรถก็แบบดูได้แล้วว่าแบบมันขนาดไหน
อ๋อมันดี
ไม่ได้คิดอะไร
เบื้องหลังของคนที่ทำเสร็จแล้ว
ใช่ครับ คือมันสบาย มันสบายตัวไปแล้วครับ
นี่
ไม่ไหว
หมายถึงไม่ไหวกับวันนี้แล้ว
ไม่ไหวแล้ว
พี่โนไว้ก่อนไหมกลัวจังเลย มันฉากสุดสำคัญอีกแล้วว่า
รู้สึกไงบ้างครับ เมื่อกี้
รู้สึก เอี่ยงวะ
ช็อก
สรุปพี่มอหรือพี่มึง
ไอ้เหี้ยเลย
พี่โมสามารถให้ได้สาขาได้โดยที่แบบมันไม่มี
แล้วก็ขอให้ทุกอย่าง
เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
ก็เพื่อนเยอะก็ไม่
ปัญหา มีปัญหาไม่สามารถถ่ายตรงนั้นได้มันเกิดปัญหานิดหน่อยครับเราต้องเปลี่ยนสถานที่เราก็ต้องเริ่มฉากใหม่หมดเลยตอนนี้เราก็ต้องมาแข่งกันว่าเราจะแข่งกับพระอาทิตย์ได้อีกหรือเปล่าเป็นรอบที่สอง
รับบท
มันยังไงนะมันยังไงนะ
โอ้เอาตรงไหน
นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยแล้วเรื่องใหญ่ไหม
ไปดูก่อนไปดูก่อน
รู้สึกไงบ้างครับเมื่อกี้เหตุการณ์เมื่อกี้
ที่พักไม่พูดแล้วกันครับ
เข้าใจแล้ว
มันช้ำใจ
นี่
ไงเราก็ได้สถานที่ location ที่ดีกว่า สวยกว่าแน่นอนรอติดตามครับ
ที่ไหนครับที่ไหนครับที่ไหนครับ
ที่ SUT Safety ครับติดตามได้เพจครับกด subscribe ได้เอ้ยยังไม่มี
ไม่มี
มีแน่นอนครับ
กับคำครับขอสอบถามความรู้สึกหนะครับเหตุการณ์เมื่อกี้
ผมว่ามันน่าจะเกิดจากการที่
ผมไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ทำ
มันเกิดจากการที่ผมไม่ได้ทำครับ
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
ใช่ครับ
เล็กน้อยถึงปานกลาง
อาจจะเกิดจากการเข้าใจผิดกันเล็กน้อยครับ
นี่
อินเสิร์ตเพลงมาอย่าบอก
ใครนะ
อย่าบอกใครนะ
เอาไปยืนก่อนก็ได้ไปยืนก่อนแล้ววิ่งมาจะถ่ายลงไปในน้ำไหม
เมื่อกี้ฉากยูโรอยู่ใช่ไหมแล้วต่อไปยูโรก็จะอยู่ เฮแม็กลองนึกว่า
ถ่ายเอาอะไรถ่ายเอาพวกบรรยากาศเบื้องหลัง
พูดของแม็กแล้วให้มันออกมา
ต้องถ่ายด้วยต้องถ่ายด้วย
เดี๋ยว
ให้ได้ซีนนี้ก่อนแล้วค่อยถ่าย
ยังไงพี่โน่ฉากนี้ภูมิใจไหม
ภูมิใจมากแล้วก็คือกำลังจะตกแล้ว
พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูนี้ฮัทขอดูหน่อย นี่
ยูโรหลังคอมอ่ะ ใช่ยูโรหลังคอมได้ยูโรกดอะไรนะ
เราดีใจมากครับ
ยูโรหลังคอมอ่ะ
แม่งเข้าตาใหญ่ไหมแม็ก
แม่งสวีทกันเฉยเลยอ่ะสองคนนั้นอ่ะดูดิงงไม่ไหวโคตรโรแมนติก
โอเคไหม
ร้องไห้เดี๋ยวดีขึ้นไหม
โอมอาร์ม
แม่งเขาจะ
ถ่ายทางนู้นสิทางนู้น
โอเคเช็ดตาดี
ๆโอมกลางแขนอาร์ม หมวกกันน็อกอ่ะใส่ไว้ตลอดนะแล้วก็ใส่ถึงวิธีด้วย
ล้อกันซะแล้วล่าสุด เองนี่มันแน่จริงเลยว่ะไอ้เสือ เอ้าเองชื่อเสือจริงๆเหรอไม่คือพี่ก็พูดไปเล่นๆอย่างนั้นน่ะไม่คิดว่าเองจะชื่อเสือจริง
แล้วคุยกันมาตั้งนานแล้วพี่ชื่ออะไร
ๆอ๋อชื่อพี่เหรอ พี่ชื่อฟ้า เป็นหัวหน้าชมรม SUT Safety Club อ่ะ
ขอสอบถามความรู้สึกหน่อยครับ2 วันที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่ากลายเป็นแบมแบมไปแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
เตรียมเดบิวต์เลย
เตรียมเดบิวต์แล้วครับ
เลวัน
ความรู้สึกถ่ายหนังเป็นไงบ้างครับ
สนุกดีครับ
นี่
จำบทยาวมากเลยครับ ไปย้อนดูได้
ดี ขอบคุณมากครับ
รู้สึกชื่นใจครับ
นี่
ทำงานกับเพื่อน
รู้สึกไงบ้างครับ2 วันที่ผ่านมา
ก็รู้สึกว่าสนุกครับสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ
ดี
รู้สึกดีมาก
เฮ้ย ไงสนุกอยากถ้ามีอีกแสดงไหมครับรับงานไหมครับ
รับงานตลอด
นี่
รับงานตลอด
ขอแค่ทีมงานคุณภาพใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ขอบคุณมากครับ ขอสอบถามความรู้สึกหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
วิดีโอเหรอ
ใช่วิดีโอ
ก็เหนื่อยมากเลยครับ ร้อนก็ร้อนครับ
รู้สึกไงบ้างครับที่ถ่ายมา2 วัน
2 วันแล้วครับก็ประสบการณ์ใหม่ๆครับ
นี่ ปิดกองแล้วครับเย้ มองกล้องเลยครับกล้องครับมองกล้องครับมองกล้องครับ
โอเค
หลังจากที่ได้ดู คลิปไปแล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยครับ SUT Safety ครับ
นี่